สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด สูดลมหายใจแล้วสบายจมูกเป็นเรื่องที่สำคัญครับ แม้ระบบกรองอากาศภายนอกรถของ ISUZU จะกรองได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่อากาศหรือกลิ่นจากภายในรถนี่กรองไม่ได้นะครับ รถที่เราใช้งานอยู่แล้วและเกิดกลิ่นอับอันเกิดจากเครื่องปรับอากาศหรือความเปียกชื้นในรถนี่แก้ไขไม่ยากครับ โดยล้างทำความสะอาดให้ดี และนำรถจอดกลางแดด เปิดประตูให้หมด อาจจะเปิดพัดลมเครื่องปรับอากาศให้แรงสุดช่วยไล่ความอับชื้นในตู้แอร์ด้วยก็ได้ สัก สิบห้า นาทีค่อยปิดพัดลม แล้วทิ้งไว้สักชั่วโมง สอง ชั่วโมง แต่สำหรับรถยนต์ใหม่ป้ายแดง ซึ่งจะมีกลิ่นที่เรียกว่ากลิ่นใหม่แสบจมูกไม่น้อยนั้น ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย ระเหยออกมาจากวัสดุต่างๆ ภายในรถ เป็นต้นว่า กาว พลาสติกสังเคราะห์ต่างๆ ใยสังเคราะห์ สี หนัง มีผลอะไรไหม และจะแก้ไขอย่างไร ตอนหน้ามาคุยกัน สวัสดีครับ